โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเข้ารายการชนะทิพย์คลิปทองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม GTA FiveM นะครับเซิร์ฟ
พี่ชาย
Easy กันอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
พี่ชาย
ครับ
รับปูนไหมครับ
ไม่ได้รับเลยครับผม
โอเคผมขายแล้วครับร้อนอ่ะ
<laughs> อ่าผู้หญิงสามคนตรงนู้นน่าจะสองคนสามคนตรงนู้นเขาน่าจะรับนะ ลองไปถามเขาดู
เขาเป็นตำรวจหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจ แต่รถเนี่ยโดนไหมนะโดนลบไหมนะ <laughs> โอเคครับผมเราอยู่กันในเซิร์ฟ Easy นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีอะไรจะบอกครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า เอ่อ
โอ้พี่โพลิสกลางหลังเลย
อะไรนะครับ
โพลิสกลางหลังเลย
อ๋อที่ที่อุ้มอยู่เหรอ
ใช่
ผมนึกว่าผู้หญิงนะนะมองจากตรงนี้ อืม
พี่ชายเพิ่งมาเล่นเหรอครับ
เล่นได้สักพักแล้วครับผม
อ๋อ
ใช่โอเคครับงั้น
พี่ชายอาวุธครับยากเปล่า
ยากครับผม
พี่ชายได้ยังอ่ะ
ยังเลยครับผม
อ๋อโอเคครับ
ครับ โอเคครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาแนะนำประเทศกันนะครับประเทศนี้ชื่อว่าประเทศ Easy นะครับตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสามสิบ หรือว่า หกโมงครึ่งนั่นเอง นะครับ คนออนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คนครับแต่ว่าเวลาโดยเฉลี่ยตอนกลางคืนเนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าคนออนสองร้อยห้าสิบ บวก คือตอนกลางคืนเนี่ยสองร้อย สามร้อย ขึ้นแน่ๆครับแล้วตรงนี้จะเป็น <laughs> เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับก็คือ อ่าคนจะอยู่กันเยอะแล้วค่อนข้างกระตุกเลยนะครับ นะวันนี้นะครับหลังจากที่เราอัปเกรด ซี พี ยู เราเนี่ยก็ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะครับ ผมแอบอัปเกรด ซี พี ยู มานะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีคลิปอ่าอธิบายก่อนหน้านี้นะครับเนาะ
ใช่ แต่ว่ามันก็ร้าย
อ่าแต่ว่าจะจะออกหลังจากคลิปนี้นะคือผมจะลง FiveM ก่อนนะครับเนาะแล้วค่อยลง Unturned Part สอง นะครับโอเคก็ประเทศนี้นะครับ อ่า ต้องเล่าไหนก่อนดีเล่าเล่า ซี พี ยู ก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับผมก็ผมซื้อ ซี พี ยู มาใหม่นะครับ ชื่อมันชื่อว่ารุ่น Athlon เอ็กซ์ โฟร์ แปดหกศูนย์ เค นะครับเป็นรุ่นที่นิยมกันมากในเมื่อก่อนนะครับ คือผมอะสองจิตสองใจ นะครับว่าจะเลือก แปดหกศูนย์ เค แปดเจ็ดศูนย์ เค หรือ แปดแปดศูนย์ เค นะครับแต่ว่าด้วยเรทเรทราคาเนี่ย อ่า ต้องบอกก่อนว่าผมซื้อมาในราคามือสองนะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา เอ่อเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแต่สภาพก็ก็มือสองใช้งาน เรียกว่าใช้งานหนักไหมก็บอกตามตรงว่าใช้งานหนักเหมือนกัน นะครับจากผู้ใช้งานเก่านะค่อนข้างใช้งานหนัก นะครับก็เลย อาจจะลื่นขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเก่าของผมเนี่ยไอ้เจ้า เอ แปด เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เค เนี่ย ก็ค่อนข้างทำงานหนักมาเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ก็เล่นลื่นกว่านะครับเออคือจะเห็นว่า frame rate เนี่ย smooth กว่าเดิมเยอะเลย นะธรรมดามันจะวิ่งแบบโอ้ นะค่อนข้าง กระตุกหนักหน่วงนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะดีขึ้นนะครับผมโอเคแล้วก็อัตราการโหลดแมปอะไรพวกนี้ก็จะไวขึ้นนะครับอ่าโอเควันนี้นะครับเราจบไปในส่วนของการอัพ CPU เนาะใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับทักมาที่เฟซส่วนตัวได้นะครับส่วนใหญ่จะทักเฟซส่วนตัวกันมาเนาะแต่ถ้าไม่ได้อ่านนะครับไม่ต้องแปลกใจนะผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเฟซจริงนะครับเป็นเฟซจริงแน่นอนนะครับที่ให้ไว้โอเคครับ อ่า เรียกว่าไงดี วันนี้นะครับเรามาแนะนำประเทศ Easy นะครับประเทศ Easy เนี่ย อ่าต้องบอกก่อนว่าเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราจะสร้างตัว อยู่ที่ประมาณข้างบนปะ ถ้าจะไม่ผิดหรือว่าอยู่กระลาดก็ไม่รู้ นะครับ <coughs> อย่างแรกเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะวิ่งไปซื้อรถก่อนก็ได้ นะครับ นะแต่ว่าผมจะขอเริ่มที่ สิ่งของที่เราต้องใช้ทำงานนะครับสิ่งของจำเป็นเนาะเพราะแต่ละคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าร้านรถมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นะครับแต่ว่าตรงนี้ครับซื้ออุปกรณ์ทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่าตู้ปลากระดาษตู้ปลานะครับมันคือ ตู้ปลาคืออะไร นู่นนะครับสีขาวๆที่เราอยู่กันตอนแรกนะครับที่เราเดินมาจากตรงนู้นนะครับคือคนที่โดนดำเนินคดีติดคุกเนี่ยก็จะมาที่คุกนี้ นะครับเนาะเขาจะเรียกกันว่าตู้ปลา นะครับข้างบนจะเป็นโรงพยาบาลนะครับกระตุกแน่ๆตอนกลางคืนนะครับ โอเคตรงนี้นะครับซื้ออุปกรณ์ทำงานนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยเดินมาหลังตู้ปลาเดินวนมานะครับ โอเคครับอุปกรณ์ทำงานหลักๆก็จะมีอยู่สี่อย่าง นะครับ มีอุปกรณ์ตัดเหล็ก เครื่องรีดนมวัวตะกร้าขวานไม้ โอเคเราจะมาอธิบายกันนะครับ อุปกรณ์ตัดเหล็กเนี่ยเราเอาไว้จีเหล็กครับหลายๆคนน่าจะรู้กันในชื่อคำว่าจีเหล็ก นะครับส่วนอีกอันนึงคือเครื่องรีดนมวัวนะครับ ตะกร้าเครื่องรีดนมวัวนี่ก็เอาไว้รีดนมวัวเลยนะครับส่วนตะกร้านี่ไว้เก็บผลส้มนะครับเนาะแล้วก็ ขวานไม้นะครับขวานไม้นี่เอาไว้ตัดไม้เพื่อเอามาขายเนาะ โอเคครับโดยที่เวลาที่เราจะเช็ค ราคาของเนี่ย ไปที่ ทับ Eco นะครับ อ่านี่คือราคาตลาดนะครับมีขึ้นมีลงตลอดเวลาเนาะเพราะนั้น อ่าจะทำอะไรก็อย่าลืมเช็คราคาตลาดกันก่อนเนาะโอเคครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมหิวตัวละครเราหิวนะครับ ประเทศนี้นะครับค่อนข้างที่จะฟิกให้เรากินข้าวมันไก่นะครับ อ่ามีข้าวมันไก่ขายกันบ้างไหมครับผมขอซื้อจานหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อืม เดี๋ยวนะ
ครับผม ผมเหลืออยู่ประมาณ
อุ้ย
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
เหรอเหรอ
ครับ
ไอดีอะไรอ่ะ
ผม ไอ ดี ห้าสองครับ ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ว่าปกติเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อ่าปกติพันสี่ครับผม
สองพันสาม
โอ้โหสองพันสามเลยเหรอฮะ
พันสองพันสาม
โอ้โหแพง
อ๋อพันสองพันสาม
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวนี้เขา
เอามาพันเดียว
แล้วทำไม
ขายที่พัน
ก็ได้
เดี๋ยวผมให้พันห้าแล้วกันเนาะ
โอ้โห
ผมมีพอหรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ R I D สี่สิบสองค่ะ
อ่าแต่ก่อน ก่อนหน้านั้นขอขอตัวไปกดตังค์สักครู่นะครับ เดี๋ยวมา
โอเคค่ะ
<laughs> เออตังค์หมดจริงๆนะครับ โอ้มีกระตุกหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค ธรรมดามันจะไม่แบบเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าวิ่งมาตรงนี้คือจะกระตุกค่อนข้างหนักหน่วง frame rate จะอยู่แบบยี่สิบ <laughs> ยี่สิบเลยแหละ จริงๆยี่สิบเป๊ะๆเลยอะ <laughs> โอเคครับ ก็ถอนเงินมาประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วกันเนาะ เรามาใช้อีกพันหนึ่ง โอเคเหลือหมื่นสี่ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำงานด้วยนะครับ คือผมทำอาชีพเป็นพ่อค้าในนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นประเทศ Easy นั่นแหละท่านผู้ชม หาผมเจอได้ใน Easy เลย บอกตามตรง นะครับเนาะแต่ง
ก็เลยงง
ในประเทศนี้เป็น
ตัวอย่างนี้เลย
อ๋อ
แบบนี้
ใช่ก็
ไม่ค่าไอดีอะไรครับ
ยังไม่นอนอีก
เลยบอก
ไม่ไม่ยังไม่นอนอีก
ฮะ
ให้ดีอะไรครับ
ยังไม่นอนทำไมพี่เมษายังไม่นอน
ไอดีสี่สิบสองค่ะ
ตินคุยกับพี่สาว ยาวอ่ะมั้ง
มั้งอย่ามั้ง นอนแน่นอน
เพิ่งตื่นเหรอ
ไม่ใครเพิ่งตื่น
พี่อ่ะใช่
ไม่ไม่เพิ่งตื่น
เข้าไหมครับ
ผิดคนครับ
แป๊บหนึ่งนะ อีกคนครับ
อ่าสี่สิบสองอะ
พันห้า
สี่สิบสองค่ะ
เมษาสี่สอง
ผมให้สี่สองไปแล้วอ่ะ
อ้าว
ไอดีอ่ะ
นี่ก็สี่สองอ๋อไม่ไอดีสามหกเอ้าไปดูผิด
ถามว่า
เวอร์นะ
ไปดูคนออนไลน์ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่นะ แล้วสี่สองมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ เพราะว่าส่งให้ได้
เมษาไง
ใครอุ้มอ่ะ
โอเคอยู่ใกล้ๆพอดีเลย
เลขอะไรอ่ะพี่
โอเคครับผมรบกวนเทรดเงินให้กัน
ไอดี
ใครอ่ะ
หน่อยนะ
ไอดีสามหกโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
รับแป๊บครับขอบคุณมากนะครับ
บ้องมากอ่ะ
โอ้โห
โอเคครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับ เออ คือประเทศนี้หญิงเยอะมากนะครับ <laughs> หญิงเยอะมากจริงๆนะครับ นะ อยากเข้ามาคุยเล่นกันอะไรก็เข้ามาในประเทศได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ทำงานอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ คือเครื่อง เครื่อง อ่า เครื่องมือขุดเหมืองนะครับ สามารถซื้อได้ที่ตรงนี้เลยครับผม มันจะเป็นที่ทำเหมืองนะครับ อ่า ตรงจุดนี้ นะครับ ร้านอุปกรณ์เหมืองนะครับ มาที่จุดนี้ได้เลยนะครับ คือ mark มาที่จุดนี้เลยนะ แล้วก็จะไปที่หน้าประตู นะครับ มันจะเป็นเหมือน เหมือนรถบ้านนะครับ วิ่งไปตรงหน้าประตูนะ แล้วก็ อ่า เรียกว่าทำการซื้อได้เลย นะครับผม เนาะ มันจะมีอุปกรณ์ทำเหมืองอยู่นะครับ โดยที่อุปกรณ์ทำเหมืองเนี่ย สามารถทำได้สองอย่างครับ มีขุดเจาะน้ำมัน นะครับ กับทำเหมือง ทำสองอย่างนี้อันไหนก็ได้รวยทั้งคู่นะครับ เนาะ ส่วนต่อไปนะครับ อ่า รถทำงานควรใช้คันไหนตอนเริ่มเกมนะครับ โอเค ผมจะพาไปเลือกซื้อรถทำงานที่ดีมีประสิทธิภาพ อย่างแรกนะครับท่านผู้ชมกดเงินในธนาคารมาให้หมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่กดมาให้หมดเลยนะครับ โดยที่รถคันนี้ผมแนะนำจะเป็นคันนี้ อ่า โอเคฮะ ไปออกตัวกันเลยนะครับ ตกโลกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ฮะ <laughs> โอเคครับผม มาที่ร้านขายรถตรงนี้กันเลย โอเค ตอนนี้คือระวังนะครับ แถวๆนี้ก็กระตุกเหมือนกัน เดี๋ยวรอมันโหลด texture ข้างในกัน
มันนึกว่าไม่อยู่ไงนึกว่ามือ
โอเค โดยที่รถที่ผมแนะนำนะครับ เป็นคันที่ผมขับเองนะครับ คือรถคันนี้มันจะบรรทุกน้ำหนักได้ทั้งหมดแปดสิบโลครับ
พี่จะเอาแบบไหนผมอยากรู้ในใจพี่
อ่าหน้าต่างขายรถเนี่ยมันจะแปลกๆใช่ไหม
เออในใจพี่
เนี่ยแต่ว่ามันกดเลื่อนดูได้นะ แล้วที่คันที่ผมแนะนำเนี่ยจะชื่อว่า
มันก็ไม่เสีย สปายมันก็มาอยู่แล้วพี่มันไม่ได้ว่ะคันเนี้ย
อ่า บักกี้นะ เขาจะเรียกกันว่าบักกี้ มันอยู่คันไหนอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมันเหลือน้อย
อ่า ไอ้เจ้าบิฟต้าเนี่ยนะครับ คือคันนี้เองนะครับ
พี่ลองปรับสามสิบยังแบบ
คันนี้นะครับ อ่า ราคา สามพัน บาทเนาะ คือในตัวเราจะมี สองพันห้าร้อย เออ เออ ผม ผมพูดผิด ผมขอโทษ
แบบปุ๊บสะบัดปั๊บเลยเหรอ
จากที่เราจะต้องเอาเงิน
เข้าใจ
ออกจากธนาคารเนี่ย เอาไปฝากธนาคารเพิ่มอีกสัก ห้าร้อย <laughs> นะครับ คือตอนแรกมันจะมีอยู่ประมาณ สามพัน บาทนั่นแหละนะ ก็ผมไม่มั่นใจว่า สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน นะ ในตัวนะครับ ขออภัยด้วยนะ ผมพูดผิด
ผม
นะครับ
เพิ่งมาเข้าใจตัวนี้เลยว่าแบบถ้าจูนเป็นต้องเทเลยที่แรกผมก็จูนแบบไม่เทไม่เทไม่เทมันก็เป็นภาพของเท
โอเคคือเจ้า อ่าบิฟต้าเนี่ย คือคันนี้ครับ จะบรรทุกน้ำหนักได้ แปดสิบ โลนะครับ เนาะ ซื้อ มันกดลองรถกดซื้อได้นะครับ เนาะ ก็กดซื้อคันนั้นมานะครับ มันบรรทุกน้ำหนักได้ตั้งแปดสิบโล
เขาจูนแล้วเขาไม่เสียกล่องอะพี่ใช่ปะ
โอเค ส่วนต่อไปนะครับ การที่เราจะมาซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถซื้อได้ที่ไหน เนี่ยครับ มันจะขึ้นตัว S
เอาเอาอันนี้ก็เอาพี่
มันจะเป็นเนี่ยเนี่ยรถคันสีเขียวๆเนี่ยนะครับ ตามจุดพวกเนี้ย
รถรถแก๊งพี่อะแรงไออาร์นาชีคนผู้หญิงชื่ออะไรไม่รู้
โอ้ยจามเลย
พี่รถสี น้ำเงิน
นะครับ มันจะมีห้าจุดนะครับ
น้ำเงินดำๆอะน้ำเงินเหลี่ยม
ในเมืองมีแค่จุดเดียวเนาะ
โคตรเร็วอะสามร้อยหกสิบ
โอเค ประมาณนั้นนะครับ
ลองขับมัน
แล้วเราก็มาซื้อกล่องซ่อมรถ ซื้อกล่องจูนด้วยก็ได้นะครับ จูนรถทำให้รถแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องคอมไม่ค่อยแรงเนี่ย ไม่แนะนำให้จูนนะครับ โอเคครับผม ไปที่จุดต่อไปครับ
พี่ก็ปรับลงเลยปกติ
ต่อไปควรทำอะไร
ดี
โอ้โห จามทั้งวันเลยผมนะฮะ
เรียบร้อยผมผมเลขอะไร
จุดนี้ครับคือจุดคาบของฮะตัว C ตัว C อยู่ไหนนี่ไง ตัว C นะครับโต๊ะทำอุปกรณ์นะครับ เราจะเรียกกันว่าเลเบลนะครับท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้ตื่นมาแบบห้องค่อนข้างฝุ่นเยอะ นะครับ คือเปิดแอร์ไว้ทั้งคืนด้วย
พี่ไปกดผิดกด save หรือเปล่า
นะครับ และแอร์มันลงหัวนะ
ผิดมือ
โอ้ เป็นหวัดเลยเรียบร้อย นะครับ โอเค จกไฟนะครับ เคยทำคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ไปรับชมได้นะ จุดทำงานต่างๆนะครับ ดูได้จากทั่วแมปเลยนะครับ ต่อไปครับผม จุดขายเพชร จุดขายเพชรอยู่นี่ครับ ขุดเหมืองมาแล้ว เพชรได้มาแล้ว ขายยังไง ขายที่นี่ นะครับ หรือว่าจะขายกับผู้เล่นก็ได้นะครับ อีกจุดหนึ่ง จุดขายทอง จุดขายทองอยู่นี่นะครับ อ๋อ หนึ่งหกเก้า นะครับ โอเค ต่อไปก็จุดขายของปกตินะฮะ หนึ่งแปดสาม ครับ อยู่ตรงนี้ ขายน้ำมัน ขายนมวัว ขายหมูนะครับ อันนี้ขายหนังสัตว์เนื้อสัตว์ เนาะ แล้วก็อันนี้ขายส้มนะครับ ส่วน เอ่อ บางคนเนี่ยมา เอ้ย โทษนะ บางคนรีดนมวัวแล้ว ไม่รู้ว่าต้อง process ที่ไหน มันต้องลงมาค่อนข้างไกล นะครับ มันจะอยู่นี่ครับ ห้าสี่สาม ครับ ตรงนี้ นะ ต้องมาโพตรงนี้นะครับ คือจุดมันเล็กจริงๆอ่ะ นะครับ ส่วน หินนะครับ หินที่เรา process เอ่อ เรา process หินตรงนี้ โอเคเนี่ย พอเรา process หินเนี่ย เราจะได้เป็นหินก้อนมา เป็น <laughs> เป็นหินก้อน เป็นก้อนหินมา เออ <laughs> เป็นหินก้อนเลยนะครับ โอเค พอเราได้เป็นก้อนหินมาเนี่ย ต่อไปครับ เอาไปขายที่ไหน หรือว่าจะทิ้งดี ส่วนใหญ่เราจะทิ้งกัน นะครับ แต่ว่านี่ครับ จุดนี้คือจุดขายก้อนหินครับ ขายได้หนึ่งก้อนได้สิบบาทราคาตายตัวนะครับ ขายร้อยก้อนได้ หนึ่งพัน ขาย หนึ่งพัน ก้อนได้ หนึ่งหมื่น นะครับ คือแบบ สายทำเหมืองเนี่ย อ่า ค่อนข้างดีเลยนะครับ หาแบบหาเงินนะครับ โอ้โห ขี้เกียจลงทอง ลงทองแบบมันค่อนข้างไกลนะครับ นี่วิ่งตรงมาเลยนะครับ วิ่งตามเส้นนี้มาปื๊ดเนาะ แล้วก็มาขายที่จุดนี้นะครับ ได้ราคาเหมือนกันนะครับ ได้เงินมาใช้ซื้อข้าวมันไก่ได้ เนาะ โอเค ต่อไปข้าวมันไก่ ทำยังไง อ่า ข้าวมันไก่ครับ เดี๋ยวผมไปที่ ร้านทำอาหารให้ดูนะครับ ผมขอเรียกจุดนี้ว่ากลาดกลางนะครับ เนาะ หลายๆเซิร์ฟก็จะใช้จุดนี้เป็นกลาดกลาง บางที่ก็ใช้ตู้ปลาเป็นกลาดกลาง นะครับ โดยที่จุดนี้นะครับ เป็นจุด ค้าอาหารทำอาหารนะ โอ้ มีปั๊มปตท มีเซเว่นเซเว่น มี เค เอฟ ซง เค เอฟ ซี นะครับ เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสคริปต์เขาซื้อ ลิขสิทธิ์แล้วหรือยัง นะครับ คลิปที่แล้วนี่ค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าเห็นชัดเดี๋ยวจะเบลอเอานะครับ แต่ว่าถ้าไม่โดนลิขสิทธิ์จะไม่เบลอนะ นี่ครับ มาที่ตรงนี้นะครับ มันจะค้าอาหารได้ นี่ครับผม ข้าวมันไก่นะครับ ใช้นมวัว สามสิบห้า นะครับ ใช้ส้ม สามสิบห้า ใช้น้ำมันเตา ห้าสิบ ใช้หมูแพ็ค สามสิบห้า ได้ข้าวมันไก่ ห้า จาน ใช้เงินครับ สองพัน บาทนะครับ อ่า น้ำมันเตา drop จากไหน น้ำมันเตาจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม อ่า น้ำมันเตาเนี่ย อันนี้ผมใช้ craft ข้าวมันไก่ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ขายบ้างอะไรบ้างเนาะ โอเค น้ำมันเตาเนี่ยผมมีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มันต้องใช้ ห้าสิบ นะ ในการ craft นะครับ เนาะ ก็ถามว่ามันหาจากไหนอะไรยังไงนะครับ อ่า ท่านผู้ชมจำเหมืองน้ำมันได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าสามารถไปขุดน้ำมันได้ เนี่ยครับ ขุดน้ำมันมีโอกาสได้น้ำมันเตานะครับ ขุดปุ๊บได้ทีละห้านะครับ ในตัวจะเก็บได้สองร้อยสำหรับน้ำมันนะ มันก็จะวิ่งไป วิ่งปุ๊บก็ไปโผล่ วิ่งปุ๊บก็ไปโผล่ วิ่งปุ๊บก็ไปโผล่นะครับ จะเก็บในตัวได้สองร้อย เก็บในรถ buggy ที่ผมขับอ่ะ ไอ้รถ อ่า บิฟต้านั่นแหละนะ ผมขอเรียกว่า buggy แล้วกันเนาะ เรียกง่ายๆดีนะครับ อ่า ไอ้เจ้ารถ buggy เนี่ย มันเก็บได้มากสุด หนึ่งพันหกร้อย นะครับ น้ำมันนะ ไม่ใช่น้ำมันเตา น้ำมันนะครับ น้ำมันเตาไม่แน่ใจว่า rate เดียวกันไหมนะครับ rate น้ำหนักอะนะ แต่ว่าไอ้ทำน้ำมันเนี่ยรวยจริงนะครับ เพราะว่าเอามาขายทีเนี่ย ถ้าแบบ ถ้าน้ำมันเตาราคาดีๆหน่อยก็แบบ
เอ้ยขอโทษครับ
ค่อนข้างหลายบาทเลยนะ
โทษครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค มีโดนต่อยกันหน่อยนะครับ ต่อไปสเต็กนะครับ สเต็กกินที่ไหน สเต็ก อ่า ต้องมากินในร้าน เค เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ มายืนในบริเวณร้านนะครับ ถ้าเดินออกไปปุ๊บ ตอนระหว่างเรากินเนี่ย มันจะ cancel ทันที เสียเวลาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น อ่า สเต็กเนี่ย อ่า มันมีข้อจำกัดตรงที่ต้องมานั่งกินที่ร้าน ต้องมายืนกินที่ร้านนะครับ แต่ว่าของที่ใช้ craft น้อยกว่าครับ แต่ว่าน้ำมันเตาเท่าเดิมนะ โดยที่ของที่เราต้องใช้ craft นะครับ มีนมวัว ยี่สิบ ส้มแพ็ค ยี่สิบ น้ำมันเตา ห้าสิบ แพ็คหมู ยี่สิบ ได้สเต็กมา ห้า ใช้เงิน craft ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ โอเค แนะนำหลักๆมีเท่านี้ ส่วนจุดนี้นะครับ เอ่อ เบื้องต้นยัง ยังเข้าไปในตึกนี้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็จะมาอัปเดตในคลิป คลิปต่อไปอ่ะ ที่มา จะมาทำเฉพาะอันนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรนะ ตอนนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับ จุดทำงานส่งพิซซ่าครับ ที่เราเคยทำคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะครับ ก็จะส่งพิซซ่าตามเมืองต่างๆนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เป็น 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 เป็นจุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โดยที่จุดล่าสัตว์เนี่ย อ่า รู้สึกจะอยู่ รู้สึก รู้สึกจะอยู่แถวๆนี้ นะครับเนาะต้องมาต้องมาล่าสัตว์ที่นี่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ ผมเคยเห็นล่าสัตว์อยู่แถวนี้นี่วะ เอ่อโอเคน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ <laughs> ลืมไปแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้กลาดท่าเรืออยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมมีสองที่นะกลาดท่าเรือ เนาะ โอเคต่อไปครับเหล็กทำที่ไหนทำยังไง จุดนี้ครับคือจุด process เหล็กมองเห็นยากมากเลยนะครับ <laughs> มันคือจุดหลอมเหล็กนั่นเองนะครับเป็นโรงงานเก่าๆหลายๆเซิร์ฟน่าจะเอาไว้หลอมพวกทองพวกไทเทเนียม นะครับ คือจุดนี้หลอมเหล็ก จริงๆนะครับหลอมเหล็กอย่างเดียวเลยจะไม่มีหลอมทองหลอมไทเทเพราะว่ามันจะอยู่ที่ จุดนี้หมดแล้วนะครับเนาะเนี่ยพวก process ไทเทเนียมนะครับเนี่ยจุดหลอมไทเท แล้วก็มี process หินมี process ทองนะครับแล้วก็โพเพชรจะอยู่ตรงนี้ อ่าจุด process เพชรอยู่นั่นนะครับ โอเคครับโดยที่ จุดจีที่มักจะไปกันอยู่ตรงไหนอยู่นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ครับ ดูตาม map นะอยู่ตรงนี้จริงๆครับ น่าไปไปไปจี่กันได้ <laughs> ผมลุกผมเรียกจกหรือจี่นะตอนแรก นะไปจี่เหล็กกันที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะ มันจะมีรถบัสอยู่นะครับขึ้นไปยืนในรถบัสนะครับ วิธีการทำงานทำยังไง จะกดคลิกขวาใช้ก็ได้หรือว่าจะลาก ลากลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กดเลขหนึ่ง เนี่ยออกหน้าเนี่ยแล้วกดเลขหนึ่งปุ๊บมันก็จะเปิดใช้งานอุปกรณ์ตัดเหล็กเห็นไหม ถ้ากดอีกทีนึงปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่ม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ปุ๊บเอาเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ได้ล่ะ อ่านี่ไงปิดใช้งานอุปกรณ์ตัดเหล็กรู้สึกว่าต้องขยับตัวด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอุปกรณ์ทำงานแต่ละอย่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ อ่าเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟนี้ <laughs> นะครับวิธีการเล่นในเซิร์ฟนี้นะครับคือคนเยอะมากๆนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ อ่าซึ่ง อ่าตามร้านค้าขายอะไรบ้างตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ ยังไม่ขายน้ำดื่ม ยังไม่ขายน้ำดื่มมีบัตร reskin มีอุปกรณ์ซ่อมไฟนะครับซื้อได้ที่ร้านค้าปกตินะขนมปัง ซื้อแล้วกินแล้วเพิ่มอะไรบ้างบอกก่อนว่า เพิ่มแค่อาหารครับน้ำไม่เพิ่ม ไม่มีน้ำขาย นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ากินน้ำฟรีที่ไหนไม่รู้ว่ากินที่โรงพยาบาลได้หรือเปล่านะครับโอ้โอ้บัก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  <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการแนะนำนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำประเทศนะครับอ่าถ้า อยากเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ของ Discord ไว้นะครับ ไปขอ whitelist กันได้นะครับ ทุกคนต้องขอ whitelist นะ เวลาขอ whitelist เนี่ยจะมีเป็นเวลานะครับ คือส่วนใหญ่จะ อ่าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ที่เขาจะเน้นเข้ามาขอกันเยอะๆ สอบกันเยอะๆนะครับ เป็นช่วงกลางคืนเนาะ มีสอบทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไปรอที่ห้องรอสอบได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์ดิสประเทศไว้นะครับ ใต้ล่าง description นะครับ มีปัญหาอะไร คอมเมนต์ใต้ล่าง description ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye bye ฮะ เดี๋ยวขอตัว ไปหาจุด ทำ หน้าปกดีๆหน่อย ตรงนี้ก็ได้เนาะ เท่เลย นะฮะ ถือป้าย easy สักหน่อยครับ emote ลงมา easy เลย easy อยู่ไหนวะ ป้าย easy ป้าย easy ฮะ โอ้โห นานเหลือเกิน มี e อันเดียวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในโหมดพ็อปปะ พ็อป emote โอ้โห เลื่อนยาวครับท่านผู้ชม นะ โอเคครับ ไม่เป็นไร งั้นสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปไปตั้งอีกทีนึงนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ